วันนี้เป็นวันที่พิเศษมากทุกคน เพราะว่าซีมาเดินห้างเซ็นทรัลไกลถึงที่สาขา central จันทบุรีและซีก็กำลังยืนอยู่ที่ iStudio by Copperwired สาขาที่ 11 ของโลกที่เป็น Premium Partner มันมีอะไรที่พิเศษเกี่ยวกับ Apple Premium Partner บ้าง เดี๋ยววันนี้ให้ทุกคนไปรู้จักกัน ต้องแสดงความยินดีกับ iStudio by Copperwired นะคะ เราเห็นเขาหลายสาขามาก แต่นี่คือสาขาแรกของเขาเลยค่ะ ที่เป็น Apple Premium Partner แบบจัดเต็มจริง ๆ เลยนะคะ โซนที่ซีกำลังเช็คอินเข้ามาอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะ อยู่ที่สาขาของจันทบุรี คุณอาจจะรู้สึกว่านี่มันคือแบบมินิ Apple Store หรือเปล่า เพราะหน้าตาเหมือนจะใช่เลย คุณรู้เปล่าว่านี่คือแบบเป็นสาขาแรกของ iStudio by Copperwired และยังเป็นสาขาแรกของภาคตะวันออกด้วยนะ น่าภูมิใจแทนชาวจันทบุรีมากๆที่ได้ประสบการณ์เต็มอิ่มขนาดนี้จากทาง Apple เลยจริงๆนะคะ ที่ซีบอกงั้นเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยตั้งแต่พรม Flex Bar ตัวนี้นะคะ หรือว่าโต๊ะยันไฟยันผนังเนี่ยไม่มีอะไรที่มาจากในประเทศไทยเลยนำเข้ามาเป็นมาตรฐานเดียวกันกับทาง Apple Retail เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือคุณจะได้ประสบการณ์เต็มอิ่มมาก ไม่ใช่แค่การตกแต่งร้านเพียงอย่างเดียว สินค้าภายในก็คือจุใจมากเลยจ้านี่นะคะตอนนี้ โซนที่ซีกำลังยืนอยู่ตรงนี้ เป็นโต๊ะที่หน้าตาแบบไม่เหมือนเพื่อนนะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบดูโค้งๆมนๆนะคะ รับไปกับดีไซน์ของสินค้าของ Apple นะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่า Flex Bar ในร้านเนี่ยมีอยู่ 2 ตัวด้วยกันคือมุมซ้ายสุดกับมุมขวาสุดของทางร้านค่ะ Flex Bar ตรงนี้นอกจากที่คนจะมายืนคุยกันแกะสินค้าพูดคุยกับพนักงานเดี๋ยวตอนนี้ซีจะพาทุกคนมาส่องแต่ละมุมแต่ละมุมของร้าน เพราะว่าสินค้าเขาครบทุก Product Line จริงๆตั้งแต่ Apple Watch Mac Accessories อยากได้อะไรมีหมดเลยค่ะ ตอนนี้นะคะซีก็เข้ามาแล้วซีก็ไล่ไปจากมุมขวาสุดของร้านนะคะจะบอกว่าเห็นสินค้าครบหมดเลยตั้งแต่ใครที่เดินเข้ามาเนี่ยอยากจะซื้อ Apple Watch Apple Watch Ultra ใหม่หมดมีหมดทุกอย่างเลยค่ะ iPhone ทุกรุ่นนะครบรุ่น iPad iPad Pro นะคะโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น และตรงนี้นะก็เป็นสินค้าใหม่ของ Apple เช่นกันรวมๆกันอยู่ในโซนนี้เห็นไหม หูฟังอะหูฟังนี่ AirPods AirPods Pro นะคะมาครบเลยนะคะ MacBook Pro ก็มาจ้า โอ้โห เราก็จะสามารถมาพูดคุยกันกับพนักงานในร้านได้นะพนักงานในร้านก็ดูใจดีค่ะ ดูมีความรู้แล้วก็แบบสามารถพร้อมให้คำปรึกษาในการจะซื้อสินค้าอะไรก็ลองกดลองเล่นลองคุยกับพนักงานดูก่อนได้ มาดูตรงโซนนี้ดีกว่า มาตรงนี้ค่ะ iMac จ้า Mac Mini Mac Studio ครบหมดเลยค่ะ โอเคค่ะ เดินก็ดูมาแล้วนะว่ามีสินค้าครบมาก ตอนนี้อยากรู้เหมือนกันว่าการเป็น Apple Premium Partner มันมีอะไรที่ตาเรามองไม่เห็น แต่ว่ามันได้สิทธิพิเศษ หรือมีอภิสิทธิ์อะไรบางอย่างที่มากกว่านั้นหรือเปล่า เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของร้านกันจ้ะ พี่ใหญ่คะอยากถามว่าจากแบบ Apple Premium Reseller มาเป็น Apple Premium Partner เรายกระดับขึ้นยังไงบ้างคะพี่
ปีนี้เนี่ย Apple มีโปรแกรมใหม่ก็คือไอ้ Apple Premium Partner
ค่ะ
ซึ่งในร้านเนี่ยก็จะเห็นว่า Look and Feel เนี่ยมันค่อนข้าง Premium จริงๆ
มันเหมือนกับ Apple Retail เลยอะส่วนตัวซีอะ
มันไม่เหมือนเป๊ะนะสิไม่เหมือนเป๊ะของเขาก็ยังสวยกว่าถ้าเกิดว่าเทียบกับไอ้เวอร์ชันร้านของเราแต่มันใกล้เคียงกันมากยิ่งขึ้น
ค่ะ อืม
ก็จะเห็นเลยนะว่าเฟอร์นิเจอร์ที่เขาอยู่ในร้านเนี่ยมันก็จะมีความเนียบใช่ไหม
อืม
มีความสวยงามมีโต๊ะ demo สาย Apple Watch ซึ่งใน
อืม
Apple APR ต่างๆไม่มีใช่ไหมโต๊ะ
ค่ะ
service หายไปแล้ว
อื
ใช่ไหม
ม
เหตุผลก็เพราะว่าในร้านเนี่ยเขาดีไซน์ให้เป็นลักษณะ all in one เพราะฉะนั้นลูกค้าเข้ามาเนี่ยเรา
อ่า
interact กับลูกค้าได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
อืม
service ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขายใช่ไหม
อ่า
เมื่อก่อนนี้บอกว่าเวลาเราซ่อมเราก็ต้องไปซ่อมที่ iServe
ใช
ใช่ไหม่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องละคือมาที่ร้านเนี่ย
ก็คือมาได้เลย
ซื้อที่นี่ซ่อมที่นี่ใช่ไหมรับบริการที่นี่แล้วเราก็มีอย่างเคยเราก็มีโต๊ะซึ่งสามารถที่จะ
อืม
training ลูกค้าได้แล้วก็ demo ให้ลูกค้าได้
ก็คือจริงๆแล้ว key highlight เลยก็คือซ่อมได้ที่นี่ทั้งซื้อและซ่อม
ใช่
ก็แปลว่าในร้านก็คือต้อง standby คนที่คอยซ่อมคือซ่อมมหากาพย์ขนาดไหนได้หมดเลยเหรอคะ
ใช่ซื้อจากที่อื่นก็ได้
รับก็คือซื้อจากสาขาอื่น iStudio อะไรก็ได้
รับหมด
Apple ก็ได้
รับหมดเขาเหมือนกับว่ายก iServe มาไว้ที่นี่แต่ว่าอยู่หลังร้านแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยพนักงานของเราเนี่ยในแง่ของเรื่องทั้งเรื่องการขายทั้งเรื่องการซ่อมอยู่หน้าร้านหมดเลย
อ่า แล้วมันมีสินค้าที่ไม่รับซ่อมไหมคะแบบเครื่องใหญ่ไม่ซ่อม iMac อะไรเงี้ย
ไม่มี รับได้หมดเลย
ได้หมดเลยเหรอคะ
ได้หมดเลย
อู้
แล้วเราไม่ได้ไปซ่อมไกลนะเราซ่อมหลังร้านนะเพราะฉะนั้นศูนย์ซ่อมเราอยู่ข้างในของ
สุดยอด
Apple Premium Partner เนี่ยเพราะฉะนั้นไม่มีการ delay
อืม ว้าว
เร็วกว่าด้วยซ้ำไปเพราะว่าจริงๆแล้วลูกค้าเนี่ยหลายๆท่านก็เขาซื้อที่นี่เขาอยากซ่อมที่นี่
ค่ะ แล้วหลังจากนี้คืออยากรู้ว่าร้านที่ iStudio by Copperwired เปิดมันก็จะมีสาขาที่เป็น Premium Partner ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
วันนี้ก็คึกคืนดีรู้สึกไงบ้างคะขายแบบพี่ใหญ่ขาย Apple มาเยอะมากรู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจนะถ้าเกิดว่าดูตั้งแต่ร้านแรกนะในแง่ของ เราในการที่มีร้านแบบนี้บอกว่าเป็นการยกระดับร้านของ
อืม
Apple นี่ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยในแง่ของคนไทยเราก็ภูมิใจว่าได้มีร้านแบบนี้เพื่อบริการลูกค้าเราก็ดีใจเราคนทำ
อืม แล้วเขา detail ขนาดไหนคะได้ยินว่าตั้งแต่พรมก็ไม่ใช่ของไทยเลยนี่เรื่องจริงไหมพี่
detail มาก detail มาก จริงๆจริงๆทำงานกันเครียดกว่าจะออกมาเป็นแบบร้านที่มันเรียบร้อยขนาดนี้
โอ้ย
อย่างหนึ่งนะที่สังเกตได้เลยว่าร้านนี้จะมี accessory ของ Apple ค่อนข้างเยอะถ้าเรามองเข้าไปใช่ไหม
แน่นมาก
ครึ่งร้านนะรอบร้านเลยนะ เป็น accessory ของ Apple branded หมดเลย
เยอะ มาก
จริงๆแล้วเนี่ยในพื้นที่ของในการ display accessory เนี่ยมันไม่ได้เยอะมาก เพราะฉะนั้นสินค้าที่เราเอามาในร้านร้านนี้จะต้องเป็นสินค้าที่ค่อนข้าง select
ค่ะอ๋อแล้วเราเลือกจากอะไรอะพี่
ซีก็รู้จักพี่อยู่แล้วใช่ไหมเราก็เลือกทั้งของที่เรียกว่า
พี่บอกทำให้แบบแบรนด์ต้องได้
มันไม่ คนมาซื้อ Copperwired ชอบบอกว่าโอ้ยซื้อ Copperwired แพงมากมันของเรา affordable ดีกว่านะ
อืม
มีเหตุมีผลใช่ไหมเราซื้อเราขายส่วนใหญ่เนี่ยเราขายของที่มันแบบว่าคุณภาพค่อนข้างดี ลูกค้าที่ใช้ Apple เขาใช้เพราะคุณภาพนะเขาใช้เพราะคุณภาพเขาใช้เพราะความคงทนความแข็งแรงความ
อ่า
smart ไม่ใช่ว่าทุกบริษัท
อืม
ได้ทำร้านนี้
อืม
นะร้านเราเองมาเนี่ยเราเนื่องจากว่าเราเป็น partner Apple เนี่ย
อืม
เขาก็ให้ความไว้วางใจเราว่าเราทำร้านเนี่ยเราตั้งใจทำแล้วเวลาเราทำเนี่ยเราต้องการทำให้ดีที่สุด
ของพี่ใหญ่นี่ทุก detail จริง
ต้องการทำให้ใช่ไหมซีก็เห็นApple
อืม
เองเนี่ยก็ไว้วางใจเราให้เราเปิดร้านไอ้ Apple Premium Partner
ซีเริ่มแยกความแตกต่างไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าเดินอยู่ในร้าน iStudio by Copperwired สาขานี้นะ ที่เป็น Apple Premium Partner เนี่ย คือให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในร้าน Apple ยังไงก็ไม่รู้ว่ามันไม่รู้เป็นเพราะว่าอุณหภูมิแสงเฟอร์นิเจอร์หรืออะไรรวมๆกันหลาย ๆ อย่างหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะไล่ดูcorner ที่เดินเข้ามาในร้านแล้วอยู่ฝั่งซ้ายสุด ซึ่งคืออุปกรณ์ accessory ที่เขาเรียกว่าอุปกรณ์เสริม พอคุณตัดสินใจเลือก iPhone แล้ว iPad เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็นี่ค่ะ มาซื้อเคสคีย์บอร์ดนะคะไปจนถึงแบบเมาส์นะคะ มีหลากหลายมาก ๆ โปรแกรมนะคะ พวกฮาร์ดดิสก์แบบ external นะคะ หรือ flash drive นะคะอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ของ Apple ที่หน้าตาคุ้นเคยกันอยู่แล้วเนาะก็จะเอาสายชาร์จแบบไหนก็เลือกกันไปนะคะ ครบลายมากดูทีแล้วแบบ พนักงานแบบเป็นคนที่มีระเบียบมากเมื่อกี้ไปแตะโดนทีนึง <laughs> เดินกลับมาจัดค่ะ ระเบียบมากค่ะ เนี่ยครบมากนะคะแล้วก็อย่างอุปกรณ์เสริมแบรนด์ที่เราคุ้นตาอยู่แล้วที่จะอยู่ในร้าน iStudio เยอะๆ ก็ Belkin นะค่าย Mophie นะคะ มาครบจริงอ่ะ ส่วนโซนตรงนี้นะคะเป็นโซนที่เรียกกันว่า SME Corner นะคะคือมีครบทุกอย่างก็เป็นเจ้าของ SME ได้แล้ว เป็นเจ้าของธุรกิจได้แล้วนะคะเขาก็เขียนว่าเป็นโซน Apple at Work ใช้ Apple ทำมาหากินนั่นเองนะคะ ก็ให้เราดูว่า Ecosystem ในการทำงานของอุปกรณ์ Apple ที่ทำงานร่วมกันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ไม่ใช่แค่กับเรานะ นอกจากนั้นนะแบบเราในฐานะ consumer เดินดุมๆ มาซื้อเครื่อง 2 เครื่อง คนที่เป็นภาคธุรกิจอย่างเช่น โรงเรียนหรือว่าโรงพยาบาล SME ต่างๆนะที่แบบต้องการซื้อแบบมากขึ้นนะคะ อยากได้ดีลพิเศษหรืออยากได้ข้อมูลพิเศษว่ามันจะใช้กับอันนั้นได้ไหมนี่ได้ไหมที่นี่ก็มีให้บริการค่ะ ริมสุดแล้วตรงนี้ก็จะเป็นด้านของเครื่องเสียงมาครบนะจ๊ะ หูฟังนะคะ แล้วก็ลำโพงค่ะ แล้วก็อุปกรณ์กระจุกกระจิกนะคะ แล้วก็โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่ให้ประสบการณ์นะคะของ Apple TV ค่ะ แต่ว่ามีตัวเชื่อมต่อคือมันมากค่ะยังไม่มีต้องมีเลยนะซีซื้อไปแล้ว จอยสติ๊กค่ะ เล่นไม่หยุดค่ะ เล่นกับ iPhone บ้างเล่นกับ Apple TV บ้างมันมากๆนะมาครบลายค่ะ แล้วก็ตรงเนี้ยก็จะเป็นโซนเหมือนกับ Smart Home ตอนซีรีวิว Aqara นี่คือแบบ รสค่ะทุกคน มันใช้งานดีมากค่ะ อะไรที่แบบอยู่ใน Apple Ecosystem นี่ไว้ใจได้เรื่องความง่ายในการสั่งงาน Hey Siri ก็ mini corner นี้ก็แน่นอยู่นะ เนี่ย มาครบเลยเซนเซอร์อะไรอะเดี๋ยวซีจะพาไปดูตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นยังมี accessory อีกนิดนึงที่ยังไม่ได้พาเขาไปส่องเดี๋ยวไปส่องใกล้ๆกันค่ะ ก่อนที่คนจะเยอะกว่านี้ มาต่อตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ เรื่องของ accessory นะคะ เราจะไม่พลาดค่ะ เพราะว่า accessory มันทำให้อุปกรณ์ของโทรศัพท์มือถือเรามันใช้ได้นานๆ สวยไปนานๆนะคะ สตาร์ทจากเคส ครบทุกสี จะเอาใสๆ จะเอาสีสี จะเอาแบบเป็น leather เป็นหนัง หรือว่าเอาเป็นแบบลักษณะไหนก็ซิลิโคนก็แล้วแต่ แต่ถ้ายังไม่ชอบนี่เลยค่ะ เคส Space ก็มีอันนี้ซื้อไปแล้วนะคะ ของโค้ชค่ะ น่ารักมากค่ะบอกเลย เคสทำให้ชีวิตเรามีสีสันนะคะ ฟิล์มติดกระจกก็มานะคะ corner นี้ก็จะเป็นพวกเหมือนกับอุปกรณ์เสริมต่างๆของ MagSafe นะคะ เป็นตัวอุปกรณ์ในการชาร์จนะสำหรับคนที่แสวงหามาไม่ว่าจะเป็น Leather Wallet ก็มีนะคะ อยู่ในตู้นี้ก็ก้มนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นของแบรนด์ต่างๆนะคะ ให้เราเลือกก็มีของทาง Apple ด้วย แล้วก็ทางยี่ห้ออื่นอย่างเช่น Nomad พวกนี้ก็มีนะคะ นี่มีแบบสเปรย์แบบล้างโทรศัพท์มือถืออยู่นะ มาตรงนี้ก็มี IoT เล็กน้อยสำหรับ สุขภาพ ส่วน corner นี้ก็เป็นพวก gadget มีโดรนนะมินิ3ตัวใหม่เลยนะ DJI มี Stabilizer มี GoPro ด้วย และก็เป็นพวกของเล่นนะคะโอเค ส่วนตรงนี้นะก็จะเป็นพวก iPad cover ค่ะ มีทุกสี Smart cover ทั้งหลาย สีนี้จ้าบมากอะเอาล่ะมาถึงเรื่องที่หลายคนอยากรู้และซิก็อยากรู้นะคะ คือซิอยากจะบอกทุกคนว่าสาขาที่เป็น Apple Premium Partner เนี่ยซื้อได้แล้วซ่อมได้ด้วยค่ะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญนะ iPhone 14 ล่าสุดเนี่ยมันมีสถาปัตยกรรมของมันภายในนะคะ ที่ออกแบบมาเพื่อให้ซ่อมแยกเป็นชิ้นๆได้แล้วด้วย ดังนั้นเนี่ยวิธีการซ่อมหรือย่นระยะเวลาของการเคลมเพื่อส่งซ่อมอาจจะสั้นลงด้วยค่ะ ซ่อมง่ายขึ้นว่างั้นเถอะพนักงานเขาพูดเลยว่าถ้าอาการไม่หนักนะ ส่งซ่อมภายในวันเดียวได้เลยค่ะ เห็นหน้าร้านมีความพร้อมแบบนี้นะคะ แต่ยังไม่หมด ใครที่แบบมาหน้าร้านแล้วมันจะมีของไหมหรือไม่มีของนะคะ ก็สามารถไปสั่งแบบผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะก็ได้ก็คือ www.istudio.store นะคะ แล้วมารับหน้าร้านก็ได้ หรือว่าจะสั่งแบบออนไลน์แล้วอยากให้ไปส่งที่บ้านเลยก็ได้ แต่ถ้าแบบอยากได้ประสบการณ์ก็สั่งผ่านออนไลน์ มารับหน้าร้านได้ของแน่ ๆ เลยนะคะ นอกจากนี้นะ ใครที่มาซื้อสินค้าที่นี่นะคะ ก็อย่าลืมสะสมแต้มที่เรียกว่า Copper Member พอ point ที่ Copper Member เนี่ยสามารถเอามาใช้เป็นส่วนลดก็ได้ ส่วนสิทธิพิเศษอื่นๆนะคะ อีกอันหนึงที่เป็นแคมเปญที่ซีติดตามมานานแล้วก็คือว่า Apple Trade In ค่ะ คือเอาเครื่องเก่ามาแลกเครื่องใหม่ก็สามารถทำได้ด้วยนะ ก็ลองมาสอบถามพนักงานดูนะคะ รวมไปถึงการผ่อนสูงสุด 0% 36 เดือนนะคะ แล้วก็สิทธิพิเศษต่างๆ เนื่องจากที่เนี่ยเขาเป็น partner กับทาง AIS สิทธิพิเศษใดๆ หรือโปรใดๆที่ AIS เนี่ยเขาได้คิดขึ้นมานะ ก็จะได้รับโปรเดียวกันที่ iStudio by Copperwired ในสาขานี้ด้วยนะคะ แล้วร้านนี้นะคะก็อยากจะบอกว่าหาง่ายมากตรงนี้นะ central จันทบุรีเนี่ยคุณเดินเข้ามานะจากทางเข้าห้างเลยเนี่ยนะคะ เจอเลยค่ะ ร้านใหญ่มากอยู่ที่ชั้นหนึ่งเลยนะคะ ไม่ต้องไปหาโซนไอทีนะเพราะเขาแยกเอกเทศมาอยู่โซนชั้นหนึ่งตรงทางเข้าห้างเลยจ้า ก็ขอพูดสรุปดังนี้ก็คือว่าร้านค้าที่เป็น Apple Premium Partner นะคะ ถือได้ว่าเป็นแห่งแรกของภาคตะวันออกเลยนะคะ ที่ iStudio by Copperwired นะคะได้สร้างสรรค์ขึ้นมานะคะ ก็อยู่ที่นี่แล้วล่ะค่ะ Central จันทบุรีนะคะ มาเที่ยวกันให้ได้เลยก็มาพูดคุยกับพนักงานก็ได้หรือจะมาซื้อของที่สาขานี้ มาพูดคุยกับเขามาเรียนรู้เรื่องราวต่างๆรวมไปถึงส่งเคลมเวลาอุปกรณ์ต่างๆ มีปัญหาสบายใจอุ่นใจแน่นอนในคอนเซปต์2ซอค่ะ วันนี้ซีพามาเดินดูแล้ว คุณจะซื้อที่นี่ก็ได้ หรือจะซ่อมที่นี่ก็ได้ นี่สิถึงเรียกว่าเป็น Apple Premium Partner และต่อไปค่ะ คุณจะได้เห็นว่า iStudio by Copperwired ในสาขาอื่นๆต่อไปจะมี Apple Premium Partner อีกแน่นอนค่ะ เป็นกันแบบยาวๆนะเหมือนกับว่าเขา verify แล้วว่าเป็น Premium Partner เราได้ เดี๋ยวก็จะได้เห็นสาขาใหม่ๆ แน่นอนชาวกรุง และจังหวัดอื่นๆ ไม่ต้องเสียใจนะคะ เดี๋ยวตามๆกันไปนะคะ ปิดท้ายเรามารีวิวร้านเขา เราจะต้องซื้ออะไรออกไปจากร้านสักหน่อย อยากได้ lucky bag เราจะมาซื้อ Apple Watch Ultra ค่ะ อ้าว ยืนถือรอพี่เลยเหรอคะ
ครับ
ทำไม Apple Watch Ultra ไม่วางอยู่ตรงนี้คะ
ครับ เพราะว่าอันนี้เป็นลายใหม่ของ Apple นะครับผม Apple เพิ่งเปิดตัวลายนี้ขึ้นมาครับผม คือ Apple Watch Ultra ครับ
ค่ะ แปลว่าอันนี้ก็คือแบบน้องสามารถตอบคำถามเกี่ยวกับ Apple Watch ได้ทุกอย่าง
ครับ
อ๋อ ก็เลยมายืนถือพานอยู่ตรงนี้ <laughs> เพื่อที่ให้คนนี้เขาแบบนี้มาสัมผัสประสบการณ์ Apple Watch Ultra
ใช่ครับ
เอาเลยแมวเลยแมวลังเลใจอ่ะ มีสายกี่แบบ มีสายกี่แบบ เอาบ๊ายบาย ปิดคิวเลย ปิดได้เลย ไม่ต้องมีพิธีรีตองบ๊ายบาย จะช้อปปิ้ง